เรื่องเล่าพระอริยะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถอดจิตพบพระเยซู ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง คือเรื่องพระเยซู ประมาณเมื่อสิบปีเกือบยี่สิบปีแล้ว ได้ไปที่บางนกแขวก ที่วัดคริสต์นั่นนะ คือว่าบาทหลวงบางคนเขาไปที่กรุงเทพ แล้วก็ชอบชอบกัน เพราะสมัยนั้นฉันเรียนทั้งพุทธทั้งคริสต์ไอ้ที่เรียนคริสต์ไม่ใช่ไปเรียนที่โรงเรียนแต่คุยกันตอนนั้นพวกกุลีจีนเขามาคุยแลกเปลี่ยน แต่ความจริงนักศาสนาจริงๆนั้นเขาไม่ทะเลาะกันนะ ต่อไปก็ไปที่โน่นไปเยี่ยมเขา คุยไปคุยมาเขาถามว่า ท่านทราบไหมว่า พระพุทธเจ้าท่านอยู่ไหน ผมเลยบอกว่ารู้ ถามว่าเคยคุยไหม ก็บอกฉันไปหาท่านทุกวัน ท่านอยู่ที่นิพพาน ก็ถามเขาว่าแล้วพระเจ้าของคุณอยู่ที่ไหน เขาบอกไม่รู้ ถามว่าเคยเห็นไหม เขาก็บอกไม่เคยเห็น ผมเลยบอกว่าแหม ไอ้คนโง่ๆประเภทนี้ก็มีด้วย ก็คุยสนุกสนุกก็บอกไอ้นั่งอยู่ที่นี่ห้าถึงหกคน มันโง่ทั้งนั้น นับถือส่งเดช ไม่มีหลักฐาน เขาบอกมีคำสอนใครสอนก็ไม่รู้ บอกต้องหาตัวคนสอนให้ได้ ก็คุยสนุกสนานไป เขาเลยถามว่าท่านเคยเห็นพระเยซูของผมไหมครับ ผมบอกว่าไม่เคยสนใจ แล้วก็คุยเรื่องอื่นต่อไป แล้วต่อมาก็กลับมาที่พัก เป็นธรรมดาของพระ ก่อนจะนอนก็ทำงานของพระก่อน ทำจิตใจให้สะอาดสบาย ไม่งั้นนอนไม่สบาย พอเริ่มทำสมาธิจับอารมณ์ จิตมันหลุดเลย พอโผล่ปุ๊บ ถึงดาวดึงส์ไปโผล่ช่องระหว่างพระจุลามณีกับบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ไปเดินป๋อที่นั่น พอขึ้นไปเดินไปก็มีบาทหลวงคนหนึ่งเดินสวนทางมา เดินตรงมาข้างหน้าก็เลยถามว่า พระเยซูใช่ไหม ตามธรรมดาอารมณ์เป็นทิพย์มันจะบอกเลยว่าใครเป็นใคร ถ้ายังสงสัยก็ยังใช้ไม่ได้ ความเป็นทิพย์มันจะบอกชัด จะไปสงสัยไม่ได้เลย ท่านก็บอกใช่ครับ ถามว่าทำไมถึงแต่งตัวรุ่มร่ามอย่างนี้ล่ะ บนสวรรค์เขาแต่งตัวแบบนี้เหรอ ท่านบอกว่าอ้าว ถ้าผมไม่แต่งตัวแบบนี้เกรงว่าท่านจะจำไม่ได้ จะสงสัยเอา ถ้าอย่างนั้นสภาพความจริงของท่านเป็นยังไง ท่านก็ทำให้ดูภาพที่ใส่ชุดรุ่มร่ามนั้นก็หายไป กลายเป็นภาพเทวดาสวยงามมาก เครื่องประดับขาวแพลบ เรียกว่าจับตาเลย เป็นประกายแวววับชฎาก็แหลมเปียบถามว่า ท่านอยู่ที่ไหน พระเยซูบอกว่าอยู่ชั้นดุสิต พอบอกอยู่ชั้นดุสิตเราก็ตกใจ ต้องเป็นพระโพธิสัตว์แง่ๆ เขาไม่ใช่ต่ำๆนะ ก็คุยไปคุยมาบอกว่า คำสอนของท่านมันผิดอยู่ข้อหนึ่งนะ พระเยซูถามว่าผิดยังไง หลวงพ่อเลยบอกว่า ไอ้ล้างบาปถ่ายบาปซื้อบาปจำนำบาปนั่นน่ะ ไอ้คนที่มันทำความชั่วแล้ว มันทำลายได้เหรอ อย่างกับเนื้อของเราถูกตัดเฉือนไปเป็นแผลนี่ เราจะเอาเงินไปแลกเนื้อใครเขาได้ที่ไหน จ่ายเงินให้เขาแล้วแผลมันหายหรือ ท่านบอกว่าความจริงผมไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ ความจริงที่ผมสอนนั้น สอนให้สารภาพบาป เหมือนกับพระแสดงอาบัตินะ อาการสารภาพบาปคือ ไปทำความชั่วมาจากไหน เราจะได้ไม่ทำต่อไป นี่คำสอนเขาแบบนี้ แต่ตอนหลังเขามาเซ็งลี้กัน พอล้างบาปสารภาพบาปพอจ่ายสตังค์แล้วบาปหายเลย บาปทั้งสองคน ไอ้คนก่อก็ไม่หมดบาปเพราะโกหกโกงสตังค์เขาอีกด้วยก็เลยเข้าใจ พอกลับมาก็มานั่งคิดว่าพระเยซูนี่เป็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ชั้นดุสิตต้องมีบารมีเข้มแข็งมากถ้าไม่เข้มแข็งเข้าชั้นนี้ไม่ได้ เพราะชั้นนี้ เข้าได้สามพวกคือพุทธบิดาพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเข้มแข็งแล้ว แล้วก็พระอริยะเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จึงจะอยู่ในชั้นนี้ได้ สวรรค์ทุกชั้นไม่ใช่ว่าใครจะอยู่ได้ทุกชั้น ต้องเป็นไปตามขั้น ก็เลยมานั่งนึกว่า ทำไมมาอยู่ชั้นดุสิตได้ เขาต้องเป็นพระโพธิสัตว์มาดูอารมณ์ของท่านตอนหนึ่งที่เขาเรียกว่าไม้กางเขนนะ คือไม้กางแขนสระแอหายไปเหลือสระเอมันลด คือกางแขนถูกตะปูตอก ถ้าจิตไม่ดีพอเขาจะเป็นเทวดาไม่ได้ ตามพระบาลีบอกว่า ถ้าจิตเศร้าหมองก่อนจะตายก็ต้องลงอบายภูมิ นั่นเขาถูกเจ็บขนาดนั้นเขายังไม่โกรธคุณลองคิดดูให้ดี ไม่ใช่เรื่องเล็กนะเขาใหญ่มาก ใช่ไหม ไอ้จิตเศร้าหมองนิดเดียวทำความดีไว้มากตลอดชีวิตแต่เวลาตายจิตเศร้าหมองหน่อยก็ต้องลงนรกอย่างพระนางมัลลิกาเทวีนั่นคนดีตลอดชาติเลย เวลาตายจิตคิดถึงที่เคยไปสะดุดเท้าของสามีนิดเดียว ความจริงโทษแกไม่มี ถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไม่ลง แต่งตัวเป็นนางฟ้าเท้าแหย่ในนรกเจ็ดวัน ในมนุษย์ต้องคิดถ้าเจ็ดวันแรกนรกก็ซวยแล้ว